Nai phon ดูเลยสวัสดีครับ พบกันวันอาทิตย์ ฟ้าครึ้มฝนตกนะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ น้ำท่วมนะครับ หลายจังหวัดเลยนะครับขอให้ปลอดภัยและใช้ความระมัดระวังในช่วงนี้ในการขับขี่รถนะครับคลิปนี้ เบาๆนะครับที่ รถไฟฟ้า MRT มีเรื่องที่เกี่ยวกับมารยาทในการใช้บริการสาธารณะนะครับใน กรุงเทพมหานครนะครับ ปกติถ้าเราขึ้นรถไฟฟ้านี่จะไม่มีเจ้าหน้าที่ เข้ามาตรวจตรานะครับเหมือน รถไฟทั่วไปมีตำรวจรถไฟใช่ไหมครับ คือทุกคนก็ต้อง รักษามารยาทในการใช้บริการนะครับ แต่เราก็จะเห็น อยู่เรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกันเสียงดัง นะซึ่งการใช้บริการรถไฟฟ้าของคนไทยนี่ เป็นที่โจทย์ขานกันว่า ประเทศไทยนี่มีระเบียบเงียบ นะครับ ก็มีแต่คนต่างชาติที่พอขึ้นมาก็มี อาการคุยกันโฉลงโฉงเฉงเสียงดังนะครับ มีหลายกรณีที่เคยเกิดขึ้นนะครับอันนี้ล่าสุด รถไฟฟ้า MRT นะครับเขาบอกว่านี่ MRT หรือตลาดนัด กลุ่มผู้โดยสารนั่งพื้น ไม่สนสายตาใคร มีชาวเน็ตถ่ายคลิปมานะครับ ก็ขอบคุณ เพจของท่านเปานะครับ เกิดอะไรขึ้นบนรถไฟฟ้า MRT สีลมนะครับเปิดคลิปไวรัลกลุ่มผู้โดยสาร นั่งล้อมวงบนพื้นรถไฟฟ้า ชาวเน็ตวิจารณ์หนักถึงความไม่เหมาะสม จี้หน่วยงานดูแลนะครับคนไทยนี่เขาจะถือนะนั่งค้ำหัวผู้ใหญ่หรือว่า เด็กหรือว่าใครก็ตามนะครับเราจะไม่ ยืนค้ำหัวคนนะครับมันเป็นมารยาทของคนไทย ติดตัว มาตั้งแต่ โบราณแล้วนะครับคนไทยจะไม่ทำแบบนี้นะครับ กลายเป็นประเด็นถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ในโลกโซเชียลมีเดียเมื่อวันที่ 3 ตุลาคม 2568 นี่นะครับหลังจากเพจ Facebook ชื่อดัง ท่านเปานะครับได้แชร์คลิปวิดีโอ ที่เผยให้เห็นพฤติกรรมไม่เหมาะสม ของกลุ่มผู้โดยสารกลุ่มหนึ่ง ที่นั่งกับพื้นรถไฟฟ้า MRT ราวกับเป็นพื้นที่ส่วนตัวผมอ่านข่าวที่แรก ผมคิดว่านั่งอยู่ตรงชานชาลาที่ไหนได้บนขบวนรถนะครับ ในคลิปวิดีโอดังกล่าวปรากฏภาพกลุ่มผู้โดยสารประมาณ 3-4 คน นั่งล้อมวงกันบนพื้นขบวนรถไฟฟ้า MRT บริเวณสถานีสีลม พร้อมวางถุงอาหารไว้ตรงกลาง และนั่งพูดคุยกันอย่างเสียงดัง โดยไม่สนใจสายตาของผู้โดยสารคนอื่น ที่ยืนอยู่รอบๆ ที่เห็นในภาพก็คือมันว่างนะ แต่ไม่มีที่นั่ง ว่างก็คือว่างที่ยืนกับที่นั่งนั่นแหละ นั่งพื้นนะครับ ไม่ใช่นั่งเก้าอี้นะ ผู้ถ่ายคลิปยังได้ใส่ข้อความบรรยายความรู้สึกว่า กูสดใสของกูอยู่ดีๆ จนขึ้น MRT สีลม ถ้าจะนั่งกันขนาดนี้ไม่ปูเสื่อไปเลยล่ะ ขณะที่เพจท่านเปาได้เขียนแคปชั่นว่า MRT ให้ feel ตลาดนัด หลังจากคลิปวิดีโอถูกเผยแพร่ไป ชาวเน็ตส่วนใหญ่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในทิศทางเดียวกัน โดยมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมและกีดขวางทางเดิน ความเห็นส่วนหนึ่งเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ของ MRT เข้ามาจัดการและชี้แจงกฎระเบียบให้ชัดเจน เพื่อไม่ให้เกิดการลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก เช่นเจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาชี้แจงว่าทำแบบนี้ไม่ได้ นอกจากนี้ยังมีผู้ตั้งข้อสังเกตว่ากลุ่มคนดังกล่าวอาจไม่ใช่คนไทย เนื่องจากพฤติกรรมการนั่งพื้น มีคนยืนค้ำศีรษะอยู่ ไม่ใช่สิ่งที่คนไทยส่วนใหญ่นิยมทำนะครับ เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดการถกเถียงถึงเรื่องมารยาทในการใช้บริการขนส่งสาธารณะอีกครั้ง ขณะนี้สังคมกำลังรอการชี้แจงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับมาตรการในการดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อย ภายในขบวนรถไฟฟ้าต่อไปนะครับ รถไฟฟ้าต้องอาศัยความมีมารยาทส่วนตัวของผู้โดยสารทุกคนนะครับ เพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่เดินไปเดินมาตรวจตานะครับ ไม่เหมือนรถไฟฟ้ารางเดี่ยว สายสีชมพู สายสีเหลืองอย่างเงี้ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่ประจำรถประจำขบวนรถนะครับ เพราะว่ารถไฟฟ้ารางเดี่ยวไม่มีคนขับนะครับ แต่รถไฟฟ้า MRT หรือว่า BTS ไม่มีเจ้าหน้าที่นะครับ มีแต่ผู้โดยสารล้วนๆเลยนะครับ ทุกคนให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ถ้าเป็นคนไทยนะครับ พูดจากันก็พูดเบาๆนะจะไม่มีพฤติกรรมที่จะมานั่งแบบนี้หรอกนะท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ คอมเมนต์พูดคุยติชม Nai phon มาได้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ คนไทยฟรีครับคนต่างชาติ บรรยากาศที่สถานีจตุจักรนะครับ นักท่องเที่ยว ประชาชนทั่วไปเยอะนะครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement.
Thank you for subscribing.
Decentralized, can't contain it.
Have a nice time and see you next video.
We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Bye!
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong.
It's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation.